เอสเอสเอสฝากฝากฝากถ่ายรูปเอ่อตอนที่มีเนี่ยเราจะขึ้นเฟซเนี่ยตอนที่ทำข่าวอะไรพวกนี้อ๋อไม่ได้เอสไม่ได้
เอสเอส ตอนที่มีข่าว
พี่หญิงดีป่ะ พี่หญิงถ่ายถ่ายเก็บภาพก่อน
เออพี่พี่มาถ่ายนี่
ให้น้องเอสน้องเอส
ถ่ายจากโน้นมานี่
เออถ่ายข้างนอกอ่ะให้เห็นข่าวเออ
ได้เห็นว่ากำลังสัมภาษณ์อยู่
เออใช่ใครถ่ายหน่อยว่ากำลังกำลังสัมภาษณ์อยู่
ใครตายได้มั้ง
อ่าโอเค
ไม่ไปเลย
โอ้ทีนี้ว่าเจ๊ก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 เลย
เอ่อถ่ายถ่ายถ่ายตอนตอนตอนกำลังสัมภาษณ์ก่อน
ถ่ายก็ได้ ตั้งกล้องเลยใช่ไหม
เป็นวิดีโอเหรอ
ครับ
ว่าภาพนิ่งหรือ ครับ อะไร
ครับ
ไปถามก่อน ถามก่อนเลย
พร้อมยัง
ถามก่อน ถามก่อน
ค่ะท่านคะตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะคะ
อ๋อครับ
สำหรับเพจคิดถึงจังเรดิโอออนไลน์
ครับ
อยากให้ท่านแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผมราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาจังหวัดนครศรีธรรมราชมาสักการะท้าวจตุคามรามเทพและก็พระธาตุ ซึ่งเป็น วัดคู่บ้านคู่เมืองของ ของประเทศไทยแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของ ชาวจังหวัดนครและคนทั่วประเทศนะครับ วันนี้พรรคทางเลือกใหม่เนี่ยได้มาพบปะ สมาชิกและก็พี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับเนื่องจากว่า เ เรามีเวลาอีกปีหนึ่งปีกับแปดเดือนสิบแปดเดือนฮะอีกสิบแปดเดือนข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลก็จะอยู่ครบวาระ ดังนั้นเราเตรียมความพร้อมเนื่องจากว่าพอปลดล็อก พรรคทางเลือกใหม่ก็มีโปรแกรมที่จะเดินทางทั่วประเทศนะครับหลังจากที่ปลดล็อก ด้านของโควิดแล้วนะครับ วันนี้ เรามาที่นี่หลายวันแล้วโดยที่ไล่ลงมาตั้งแต่ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงทริปนี้เนี่ยก็จะ ประมาณนี้ก่อนนะครับเรามาพบปะ สุราษฎร์ธานีเราก็เต็มแล้วนะฮะชุมพรก็เต็ม นครศรีธรรมราชก็ก็เต็มเราส่งครบทุกเขตแล้วเราหวังว่าพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยจะเป็นทางเลือกทางรอดของคนไทยทั้งแผ่นดินเราอยาก ให้พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมพรรคทางเลือกใหม่นะครับเราส่งครบทุกเขตเราส่งครบทุกเขตเราเรามั่นใจที่นี้ พรรคเรามีนโยบายดีที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศดังนั้นก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับว่าช่วยกันสร้างทางเลือกทางรอดของประเทศไทยทางเลือกใหม่มาแล้วครับ เริ่มต้นที่นครศรีธรรมราชฮะเราส่งครบทุกเขตถ้ารัฐธรรมนูญ ผ่านแก้ไขผ่านสี่ร้อยเขตเราก็ส่งครบห้า ภาคใต้ห้าสิบเจ็ดเขตนะครับถ้าหากว่าเป็นรัฐธรรมนูญเก่าเกิดการ คว่ำการแก้ไขไม่ผ่าน พรรคทางเลือกใหม่ก็ส่งครบสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศครับครั้งนี้เรามีความมั่นใจมากครับ
ท่านมีอะไรเป็นนัยยะเป็นพิเศษไหมครับที่เลือกที่จะลงมาในพื้นที่ภาคใต้ก่อนโดยเฉพาะในพื้นที่ของนครศรีธรรมราช
เอ่อเราคาดหวังว่าเราจะให้ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองหลวงของพรรคทางเลือกใหม่เราจะปักธงที่นครศรีธรรมราชดังนั้นเราคาดหวังว่าเราจะได้สสเขตที่นครศรีธรรมราชเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในนโยบาย เงินทุนเจ้าบ้านที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินครับอันนี้เป็นโอกาสเป็นทางเลือกทางรอดของประเทศไทยครับ
ท่านหนักใจไหมคะกับกับการจะปักธงที่นครศรีธรรมราชกับการมีพรรคเก่า
เอ่อตอบดังๆเลยว่าไม่หนักใจเลยเลยครับว่า ทางเลือกใหม่เนี่ยเป็นพรรคการเมืองใหม่มีนโยบายใหม่มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนก็คืออุดมการณ์นิยมอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ คำถามว่าพี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจนะครับว่าถ้าเลือก เลือกซ้ายในปัจจุบันนี้นะครับ ขวาก็ทะเลาะถ้าเลือกขวาซ้ายก็ทะเลาะแต่ถ้าเลือกทางเลือกใหม่ไม่ทะเลาะครับทางเลือกใหม่จะทะเลาะกับความยากจนของพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับดังนั้นไม่มีความหนักใจเลยครับว่าเราเป็นของใหม่อย่างแท้จริงนะครับเราเป็นของใหม่อย่างแท้จริงแล้วเราไม่ทะเลาะซ้ายไม่ทะเลาะขวาเราขอนำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็คือนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านของพรรคทางเลือกใหม่นะครับดังนั้นไม่มีความหนักใจเลยเราไม่ได้มาเป็นศัตรู ทางการเมืองกับพรรคไหนจากฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเราถามความหนักใจเราไม่หนักใจครับเรามีแต่ความมั่นใจนะครับว่าครั้งนี้เราผ่านเข้าสภาแน่นอนนะครับ
กระแสการตอบรับของพรรคทางเลือกใหม่เป็นยังไงบ้างสำหรับการลงสนามไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็มารอบนี้ครับ
ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยเราได้สำรองลำดับสามเราส่งเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเขตนะครับเอาครั้งนี้ที่เราเดินทางเนี่ยครั้งแรกของฤดูการเลือกตั้งอีกสิบแปดเดือนที่จะถึงเนี่ยมาเนี่ย เราเริ่มเริ่มเดินทางทริปนี้เป็นทริปแรกกระแสตอบรับดีตลอดทุกเส้นทางที่เราไปถึงนะครับเราผู้สมัครไปตรงไหนปุ๊บเนี่ยก็ตัดสินใจสมัครบางคนคุยครั้งแรกบอกลังเลก่อนพอจะกลับตัดสินใจเลยสมัครเลยนี้ใบสมัครเนี่ยเต็มรถเลยนะฮะ ดังนั้นถือว่า พรรคเราประสบความสำเร็จคือ เอกลักษณ์อัตลักษณ์โดยเฉพาะนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
การเลือกชิงพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้ ท่าน มีมองเห็นอะไรข้างหน้าครับว่าภายในระยะ สิบแปด เดือนที่เหลือท่านคิดว่าการดำรงตำแหน่งของนายกหรือว่ารัฐบาลคิดว่าจะครบวาระหรือว่าจะ
ครับ
ไปก่อนครับ
คือถ้าเรามองตามรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ ครบตามวาระแต่ถ้าเราดูจากพฤติกรรมนี้เนี่ยไม่สมควรจะอยู่เพราะเนื่องจากว่านายก วันนี้ได้คะแนนรองบ๊วย มันมีนัยยะในการบริหารราชการแผ่นดินนะท่านเนี่ยขาดความชอบธรรมแล้วถ้าเครดิตในในคณะร่วมรัฐบาลเองเนี่ยยังให้ความเชื่อถือท่านเนี่ยไม่เท่ากันนั่นแสดงว่าใน พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยแต่ความสามัคคีนะแต่ความสามัคคีโดยการที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้คะแนนเหนือกว่านายกแล้วรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ประชาชนที่เขากินข้าวเขาก็รู้ว่าไม้เบื่อไม้เบากับท่านนายกเช่น เขาบอกว่า walk in รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า walk in แต่นายกบอกว่า on site คืออันเดียวกัน แต่ว่าเป็นการชิงดีชิงเด่นในการทำงานแต่การชิงดีชิงเด่นในในการทำงานเพื่อประชาชนเราสนับสนุนแต่นี่เป็นการชิงดีชิงเด่นในการหักหน้ากัน นั่นแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่มีความสามัคคีในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้นต้องฝากพลเอกประยุทธ์นะครับว่าถ้าท่านอยู่ท่านต้องปรับปรุงตัวแล้วแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาปากท้องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของโควิดวัคซีนนะฮะมีความจำเป็นเร่งด่วนมากดังนั้นรัฐบาลต้องปรับปรุงตรงนี้ทันทีนะครับถ้าไม่ปรับปรุงเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองทันทีครับ
ท่านกำลังมองว่าหมดเวลาแล้วไหมครับสำหรับการบริหารงาน
หมด หมดนานแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านหมดเวลานานแล้วครับว่าเพราะท่านไม่ชอบทำหลายเรื่อง ในสภาท่านตอบไม่ชัดท่านตอบไม่เคลียร์วันนี้ท่านอยู่ได้เพราะว่าริ้วล้อรอบข้างเฉลี่ยแล้วก็อุ้มท่านอยู่ไม่ให้จะลงผมในใจผมคิดว่าท่านเนี่ยอยากลงนานแล้ว แต่บริวารรอบข้างเนี่ยถ้าลงแล้วเสียหายนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับวันนี้ก็ต้องต้องฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ว่าสิ่งที่ท่านต้องคำนึงคือประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่บริวารรอบข้างนะครับท่านอย่าไปหลงน้ำลายของคนรอบข้างนะครับ
วันนี้ท่านเดินมาสักการะพระบรมธาตุท่านมาขอพรอะไรจากพระบรมธาตุครับ
ผมอยากจะบอกพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและคนไทยทั้งประเทศว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมไปขอพร ทุกครั้งผมขอให้ประเทศไทยสงบสุขมีความรักความสามัคคีให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับและโดยเฉพาะว่าขอให้พรรคทางเลือกใหม่สมาชิกพรรคทางเลือกใหม่ปักธงในนครศรีธรรมราชให้สมาชิกพรรคทางเลือกใหม่เป็นที่พึ่งที่หวังของชาวนครให้จงได้และผมวางยุทธศาสตร์ว่าครั้งหน้า ต้องมีรัฐมนตรีเป็นคนนครศรีธรรมราช
มีโปรแกรมจะเดินทางไปไหนต่อครับหลังจากที่มากราบสักการะพระธาตุแล้ว
ก็จะไป เขาพนมนะศาลหลักเมืองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ไปคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาท่านสัมพันธ์ทองสมัครนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมซึ่งเวลาเนี่ยกระชั้นมากนะครับ
ท่านจะไปขอคำปรึกษาอะไรจากท่านอาจารย์สัมพันธ์เป็นพิเศษไหมครับหรือว่ายังไงที่จะเข้าไปเข้าพบท่าน
ก็ไปจะไปขอคำแนะนำแนวทางทางทางการเมืองในฐานะที่ท่านเป็นอาวุโส แล้วก็เป็นที่เคารพรักของคนนครศรีธรรมราชนะครับว่าในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนี้นะครับกับพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยท่านมีคำแนะนำอะไรในฐานะที่เรารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเราก็ต้องเอ่อให้ความเคารพนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องไปฟังผู้หลักผู้ใหญ่ว่าแนวทางที่เราจะยืนอยู่บนเส้นทางการเมืองแล้วเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยท่านมีประสบการณ์มากกว่าก็ขอไปแลกเปลี่ยนความเห็นขอคำแนะนำจากจากท่านผู้อาวุโสนะครับ โอเค โค้งโค้งโค้ง โอเค อันนี้ เอส เอส โทรหรือว่าส่งไลน์เตือนเลยนะเดี๋ยวผมถึงถ้าผมไม่เล่นผมส่งให้
เยี่ยมมากครับ
มาไม่มีเซ็ตไล่เลย
ทราบท่านเป็นรัฐมนตรีกี่สมัยแล้วครับ
เอาแนะนำตัวได้ไหม
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและพี่น้องประเทศไทยที่กำลังรับชมไลฟ์สดนะครับของคิดถึงจังเรดิโอผมมงคลคงช่วยครับหรือน้องพืชนะครับ อดีตก็ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับวันนี้ เป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง และก็ในนามของพรรคทางเลือกใหม่นะครับและก็อีกตำแหน่งเนี่ยโฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ครับ วันนี้บอกกับพี่น้องที่เคารพทุกท่านว่าวันนี้พรรคทางเลือกใหม่นครศรีธรรมราชนะครับโดย ตัวกับผมเองวันนี้เรียนกับพี่น้องตรงๆว่า ในฐานะที่ เป็น คนนครศรีธรรมราชเกิดนครโตนครแล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้คนนครนะครับวันนี้ขอโอกาส ขอแรงใจขอกำลังใจจากพี่น้องช่วยสนับสนุนนะครับร่วมช่วยมาร่วมกันสร้างผู้แทนคนใหม่ซึ่งเป็นลูกนครเด็กนครโดยกำเนิดวันนี้ผม ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่นะครับและก็ ท่านชายประจักษ์ศิริพันธ์นะครับ รองหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่และก็ท่านวัฒนาสอบสมัยนะครับที่เดินทางมา ปักธงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมหวังว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอาจจะมี ผู้ผู้แทนหรือสสของพรรคทางเลือกใหม่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชนะครับขอเพียงพี่น้องไว้วางใจและก็ให้การสนับสนุนและก็นโยบายดีๆเงินทุนเจ้าบ้านเพื่อเศรษฐกิจไทยทุกครัวเรือนนะครับคุณเป็นเจ้าบ้านคุณก็จะได้สิทธินั้นทันทีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับกล้าคิดกล้านำทำจริงนะครับฝากพี่น้องคนนครศรีธรรมราชและผู้ที่กำลังดูไลฟ์สด
ขออีกเที่ยวหนึ่งค่ะ
คิดถึงจังเรดิโอไว้ด้วยนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านไว้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
เขามี
อ่าแค่แค่นี้แค่นี้ก็ได้ ลืมลืมสัญลักษณ์
รู้ยัง รู้ยังนี่โทรศัพท์ดัดยางไม่กดก็ไม่ไป
โอเคโอเค
ยังไม่ได้เอาเสื้อมา
ไม่ได้มันติดโลโก้ อันนั้นเอาเอ่อสโลแกนพรรคนะครับ เอสนับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาละครับหนึ่งสองสามครับ
กล้าคิดกล้านำทำจริงทางเลือกใหม่
ขออีกครั้งนะครับ
ครับ
ดังๆกว่านี้ชัดๆกว่านี้ครับ
ครับ
หนึ่งสองสามครับ
กล้าคิดกล้านำทำจริงทางเลือกใหม่ โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่ก็คือตัวแต่ได้ปัญญา
มื่อหนึ่ง
มือหนึ่ง